เชิญคุณธนธร สีคง เข้าพบคุณหมอที่ห้อง 7 ค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งก่อนค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอ
จากผลตรวจครั้งนี้และครั้งที่แล้ว หมอพบว่าอาการของคนไข้ดีขึ้น แต่หมอขอนัดตรวจสังเกตอาการอีกสักสองครั้ง
ได้ครับ
หมอขอนัดเป็นวันศุกร์ที่ 24 มีนาคม เวลาบ่ายโมงนะคะ หมอจะให้ยาเพิ่ม เดี๋ยวหมอจะทำใบสั่งยา ส่งให้คุณพยาบาลนะคะ เชิญไปรอรับยาด้านนอกได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณธนาธร สีคง รับยาที่ช่อง 38 ค่ะ
คุณธนาธรนะคะ หมอให้ยาไปหนึ่งตัวนะคะ อย่าลืมมาตามที่หมอนัดนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Tidak minum แปลว่า งดดื่ม Ada simpan air kencing dan najis แปลว่า มีการนำน้ำปัสสาวะและอุจจาระ Tunggu sebentar แปลว่า รอสักครู่ Boleh makan dan minum แปลว่า สามารถกินและดื่ม Surat temu janji แปลว่า หนังสือนัดหมาย Harap beratur แปลว่า เข้าแถว Berapakah berat badan แปลว่า น้ำหนักเท่าไหร่ Berapakah tinggi แปลว่า ส่วนสูงเท่าไหร่ Tidak makan แปลว่า งดกิน